สวัสดีครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนำพาผู้ชมมาอยู่ที่สถานีบางซื่อ รับชมขบวนสามเจ็ดและขบวนสี่ห้า พ่วงมาด้วยกัน ด่วนพิเศษสามเจ็ดแล้วก็ด่วนพิเศษสี่ห้า สี่ห้านี่เป็นกรุงเทพปาดังเบซา ส่วนสามเจ็ดนั้นกรุงเทพสุไหงโกลก ได้รถจาก คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งห้า ทำขบวน ขบวนนี้พี่น้องชาวใต้นั้นก็ใช้บริการกันเยอะพอสมควร
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศ
เอาละครับ ญาติพี่น้องมาส่งก็ร่ำก็ลากันไป
ห้าต้นทางกรุงเทพปลายทางปะดังเบซาและขบวนรถด่วนพิเศษ
ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ
ทาง
ขึ้นกัน
ที่สามเจ็ดต้นทางกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกทั้งสองขบวนนี้พ่วงรวมกันมา
เต็มเลยเหมือนกัน
มีตั๋วโดยสารแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็สับเปลี่ยนหน้าที่
โปรดทราบ
หมุนเวียนกันไป
จะมีรถวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
ในส่วนของรถนั้นจอดอยู่ชานชาลาสองบางซื่อ
ชานชาลา ผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที แบตนาฬิกาก็ใกล้หมดแล้วบูบบ้าไปหมดเลย
โปรดทราบในชานชาลา ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ที่สี่ห้าต้นทางกรุงเทพปลายทางปะดังเบซาและขบวนรถด่วนพิเศษที่สามเจ็ดต้นทางกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกทั้งสองขบวนนี้พ่วงรวมกันมา มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
จอดอยู่แป๊บหนึ่งนะไม่แป๊บแหละเดี๋ยวก็ออกแล้วล่ะ
Attention please dear passenger the Special Express Train number four five service to Padang Besar combined with Special Express Train number three seven service to Sumaikolok will be the next hour train to arrive at platform two platform two thank you.
อืม ด้านหลังนั้นยังขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่หรือเปล่าหรือว่ามาส่ง เจ้าหน้าที่ก็กำลังรออยู่ที่รถนะครับ ยืนรอข้างล่างรอให้ผู้โดยสารขึ้นจนหมด เดี๋ยวก็ได้เวลาปล่อย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่งตั๋วแล้วนะครับ พร้อมที่จะออกเดินทาง รอสัญญาณนะให้เสียงสัญญาณหวีดมาก็ไปได้เลย เจ้าหน้าที่ด้านหลังก็เริ่มทยอยขึ้นรถแล้วครับสัญญาณยังไม่เห็นแสงไฟอะไรปึ๊บแวบปึ๊บแวบมา
โปรดทราบได้เวลาทางสถานีจะปล่อยขบวนรถด่วน
ได้เวลาทางสถานีปล่อยรถแล้วครับ
ออกจากสถานีชานชาลาบางซื่อรับส่งผู้โดยสารที่สถานี รับรู้
ขบวนเปล่าครับพิทชิสี่ห้าศูนย์สี่ ทำขบวนลากไป
โปรดทราบในชานชาลานี้หนี train วิ่งค่ะโปรดระมัดระวังสัมภาระด้วยค่ะ โปรดระมัดระวัง
อืม เสียงสะเทือนถึงเครื่องใน อ้าวยังมีพ่อค้าลง ธงเขียวโบกสะบัดที่ตู้แรก ได้เวลารถเคลื่อนตัวแล้ว กำลังเหลือเฟือนะฮะ หมายว่าถ้ารถอยู่ในสภาพดีนะ แต่ถ้าไม่ดีก็หมดเรี่ยวหมดแรงก็มี เหมือนกับห้าสองหนึ่งแปดนะลากขบวน กรุงเทพเชียงใหม่ไป หมดแรงกลางทางนะแต่ติดติดดับดับ ตู้นอนสองตู้แรกนั่นเป็นของกรุงเทพประดังเบซานะครับ ออกเดินทางจากสถานีบางซื่อแล้ว ตู้นอนละที่สามก็เป็น กรุงเทพสุไหงโกลก หลังจากนั้นก็ขั้นด้วยตู้ชั้นสามบชสนะฮะ แล้วก็ห้อยท้ายด้วยตู้นอนอีกสามตู้หลังสุด เป็นกรุงเทพสุไหงโกลก โอเคเอ่อตู้นอนชั้นสอง มีตู้นอนแอร์ชั้นสองนะ แล้วก็ชั้นหนึ่ง ส่งผู้โดยสารเดินทาง
ด่วนพิเศษ
โดยปลอดภัยนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลก กรุงเทพ ปะดังเบซา
โอรสและกำลังเมตาการเดินทาง
กำลังมุ่งลงทางใต้นู่นนะฮะ ตัวหัวรถนั้นสูงกว่าตู้โดยสารนะมองไปเห็นหัวแดงๆนะ ก็เท่านี้แหละครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ส่งผู้โดยสารเพียงเท่านี้สุด
ในชานชาลาที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านชานชาลา ท่านใดที่เดินข้ามผ่านไปมา ระหว่างชานชาลาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
รถเปล่าวิ่งผ่าน ที เอส วาย ห้าสองศูนย์สองทำขบวน เป็น รถขบวนเก้า กรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนอุตราวิถี รถด่วนพิเศษ
โปรดทราบในชานชาลาที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านชานชาลา ท่านใดที่เดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ตู้เสบียงพร้อมมีดอกไม้ด้วยวันนี้ ติดอยู่ที่ตู้เสบียง
จะมีรถเข้าเทียบชานชาลา
ชานชาลาสองขบวนถัดไปต่อจาก
ท่านใดที่ยืนยึดติดขอบชานชาลาโปรด
ขบวนที่สามเจ็ดและสี่ห้า
และระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
คือขบวนหนึ่งหกเก้า
มาแล้วนะครับ ขบวน
กรุงเทพยะลา
รถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะกรุงเทพยะลานะฮะกำลังเข้าในชานชาลาที่สอง
ได้ อัลสตอม แถบสีแดงนี่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเครื่องแคทนะฮะ เครื่องแมวหลายคนบอกเครื่องแมว อัลสตอม สี่หนึ่งสี่เก้า โอ้ยหน้าใหม่มากเลย
สี่หนึ่งสี่เก้าทางขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับวันนี้
เหลืองอลามมาเลยครับ
โปรดทราบขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า
คนเยอะตลอดนะไม่ว่าจะเทศกาลหรือไม่เทศกาลนะ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ
สายใต้นี่ต้องบอกผู้ใช้บริการนี่หนาแน่นตลอด
ปลายทางสถานียะลา ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานียะลา
ผู้โดยสาร แน่นนะฮะขึ้นใช้บริการรถใต้นี่แบบว่า
ผู้โดยสาร เดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้
อุ่นหนาฝาคั่ง
นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
อัลสตอม สี่หนึ่งสี่เก้า
Dear passenger,
ทำขบวน
this train is Rapid train number one six nine
สินค้าก็
one six nine
ไม่เห็น เตรียมขนไปด้วยกับขบวนนี้
service to Yala. Passenger please board the train at platform two, platform two.
น่าจะไม่มี ดูทางโน้นนั่นน่ะ องส่งกันขึ้นรถอยู่
โปรดทราบในชานชาลาที่สามจะมีรถจักรวิ่งผ่านชานชาลา ในชานชาลาที่สามจะมีรถจักรวิ่งผ่านชานชาลาท่านใดที่เดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ชานชาลาสามจะมีรถวิ่งผ่านนะครับน่าจะเป็นรถเปล่าหรือเปล่าไม่รู้ เสียงประกาศบอกอย่างนั้น
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานียะลา
ขึ้นแท่นอยู่เลยข้างหลัง
ข้างหลังยังขึ้นกันไม่หมด นี่เป็นขบวนหนึ่งหกเก้าเพิ่งจะเปิดได้ไม่นานนะครับเมื่อสิบหกกันยาปีที่แล้ว
โปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า
สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดเดินขบวนรถหนึ่งหกเก้าและหนึ่งเจ็ดศูนย์
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานียะลา ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีชุมทางบางซื่อในเวลา
หลังจากหยุดไปพักหนึ่งนะในช่วง เหตุการณ์โรค
หกนาฬิกาแปดนาที
ระบาด ทำให้ต้องเว้นระยะ
ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางบำรุเป็นสถานีถัดไปค่ะ
บ๊ายบาย
อีกสักครู่จะมีรถ จักรเปล่านะครับวิ่งผ่านชานชาลาสาม
โปรดระมัดระวังอันตรายในชานชาลาที่สามด้วยนะครับ
น่าจะเป็นรถคุณปู่ จีอีเค
ขบวนรถจักรวิ่งผ่านในชานชาลาที่สาม เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สามนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ
กำลังวิ่งเลียบ ขบวนนี้มานะขบวนหกเก้า
หก ห้านาทีเหลืออีกสามนาที
ส่งตัวแล้วครับพร้อมที่จะออกเดินทาง มาแล้วครับเสียงคุณปู่มาเลย
อ่าคุณปู่มาแล้วนะโอ้ย
สี่ศูนย์สองเจ็ดครับ เสียงหวานเป็นเอกลักษณ์เลย
อ่า
ความแรงความดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่มีใครเทียบ ดุดันสุดในย่านแต่ละย่านนะพ่นเสียงพ่นควันบุ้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 นนี่แบบ เพราะเขาเป็นรถสับเปลี่ยนนะครับ
แล้วเราก็วาร์ป
ก็เลยต้องดุดันแบบนั้นแหละ
เราก็วาร์ปมาฝั่งรถเร็วที่หนึ่งหกเก้ากันต่อนะ
คุณปู่ผ่านหน้าโรงรถจักรนะ ไปแล้ว เดี๋ยวเรารอรถ
โปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้านะครับ ออกจาก
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานียะลา
สถานี บางซื่อ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ Dear passenger, the train at platform two is the rapid train number one six nine one six nine service to Yala. Passenger please board the train at platform two, platform two.
กี่นาทีแล้ว เจ็ดแล้วเหลือนาทีเดียว
น่าจะได้เวลาออกแล้วนะครับ สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที
เหลือเวลา
เวลาออก
นาทีแล้วนะฮะ
โปรดทราบขณะนี้ได้เวลาทางสถานีจะปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานียะลา
ของขบวนนี้ก็จะเป็นสิบหกนาฬิกาแปดนาที
ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางบำรุงเป็นสถานีถัดไปค่ะ
ออกแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้าตามเวลาฮะ วันนี้ได้อันตั้มสี่หนึ่งสี่เก้านะ
อาสตอมสี่หนึ่งสี่เก้าสีใหม่มาก บพหหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ตู้แรก ตู้ที่สองนั้นเป็นตู้นอนชั้นสองบนทปหนึ่งสองหนึ่งสามตู้ที่สามก็เป็นบนทปหนึ่งศูนย์ห้าห้าชั้นสองเหมือนกัน บนทหนึ่งศูนย์สองห้าตู้ชั้นสองครับบชทหกห้าบชสหนึ่งหนึ่งแปดสามบชสหนึ่งสองเจ็ดสี่บชสหนึ่งสามสองแปดบชสหนึ่งสองหกห้าแล้วก็หมดแล้วนะครับ
ออกไปแล้วนะครับขอผู้โดยสารขบวนรถเร็วที่หนึ่งหก เก้ากรุงเทพยะลาทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ออกเดินทางแล้ว ผู้โดยสารสายใต้ทุกขบวนเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ
ไปแล้วนะครับไปครับ